สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Network Security กันนะครับ
แล้ว Network Security คืออะไรเหรอคะ
หลายคนอาจรู้จักแล้ว
แต่เขายังไม่รู้จักเลยอ่ะ
งั้นเรามาทำความรู้จักกับมันเลยดีกว่า Network Security การรักษาความปลอดภัยทางข้อมูล หรือที่เราเรียกกันว่า Information Security Information หรือสารสนเทศ คือข้อมูลในรูปแบบของตัวเลข ข้อความ หรือภาพกราฟิก ที่ได้นำมารวบรวมจัดเป็นระบบและนำเสนอในรูปแบบที่ผู้ใช้สามารถเข้าใจได้อย่างแจ่มชัด ไม่ว่าจะเป็นรายงาน ตาราง หรือแผนภูมิต่างๆ Security หรือความปลอดภัย คือภาพที่เกิดขึ้นจากการจัดตั้ง และดำรงไว้ซึ่งมาตรการการป้องกันที่ทำให้เกิดความมั่นใจว่าจะไม่มีผู้ที่ไม่หวังดีจะบุกรุกเข้ามาได้ Security คือความปลอดภัยของข้อมูลและระบบข้อมูลต้องคำนึงถึงองค์ประกอบหลายหลายด้าน 1. การรักษาความลับ 2. การรักษาความถูกต้อง 3. การรักษาเสถียรภาพระบบข้อมูล 4. การตรวจสอบตัวตน 5. การควบคุมการเข้าถึงข้อมูล 6. การป้องกันการปฏิเสธ การส่งอีเมลขนาดใหญ่จำนวนมาก หรือ mail bomb ผู้เปิดอ่านจดหมายจะเสียเวลาอย่างมากเมื่อต้องเปิดอ่านจดหมาย ซึ่งอาจมีจำนวนมหาศาล และมีขนาดใหญ่ เซิร์ฟเวอร์ที่ถูกโจมตีด้วย mail bomb ปริมาณมาก มักจะหยุดการทำงานลงชั่วขณะระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากต้องใช้ทรัพยากรระบบในการรับจดหมายที่เข้ามา วิธีป้องกันการโจมตีด้วย mail bomb มีหลายวิธี เช่น ติดตั้งเมลที่จำกัดขนาดที่รับการติดตั้งตัวกรองเมล และการตรวจจับ และกำจัดเมลที่ได้รับ เป็นต้น การโจมตีจุดบกพร่องแบบ DoS แฮกเกอร์ใช้วิธีเข้าไปขอใช้บริการที่เครือข่ายมีให้ โดยการขอจองทรัพยากรที่มีระบบแบบสะสมด้วยอัตราที่รวดเร็วจนกระทั่งระบบไม่มีทรัพยากรเหลือเพื่อให้บริการผู้ใช้รายอื่น วิธีการที่นิยมใช้การสร้างแพ็กเกจของขอเชื่อมต่อโปรโตคอล TCP จำนวนมาก หรือการสร้างแพ็กเกจขนาดใหญ่ส่งไปยังบริการ ICMP ด้วยคำสั่งปิง การแก้ปัญหาการโจมตีแบบนี้จะต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ TCD ซึ่งไม่กันทรัพยากรระบบไว้นานเกินไป นอกจากนี้ยังมีการโจมตีในลักษณะอื่นที่เป็นที่รู้จักในหมู่แฮกเกอร์ เช่น Teardrop LAN หรือ WinNuke เป็นต้น การโจมตีแบบ Brute Force ผู้บุกรุกจะใช้โปรแกรมเชื่อมต่อไปยัง Telnet เซิร์ฟเวอร์ปลายทาง โปรแกรมจะคาดเดาชื่อบัญชีจากชื่อมาตรฐานทั่วไปที่มีอยู่และสร้างรหัสผ่านขึ้นมาเพื่อ เข้าใช้บัญชีนั้นโดยอัตโนมัติ โปรแกรมจะมีดิกชันนารีเพื่อเป็นงานสำหรับใช้สร้างรหัสผ่านที่ตรงกับชื่อบัญชี หรือรหัสที่เขียนย้อนกลับ หรือรหัสผ่านที่เป็นคำที่พบในดิกชันนารีหรือคำผสม เป็นต้น การโจมตีแบบพาสซีฟ แฮกเกอร์อาจไม่จำเป็นต้องใช้วิธีเจาะเข้าไปยังเครื่องปลายทางโดยตรง หากแต่ติดตั้งโปรแกรมตรวจจับแพ็กเกจ ไว้ในที่ใดที่หนึ่ง เมื่อมีการเชื่อมขอใช้บริการไปยังเซิร์ฟเวอร์อื่น ชื่อบัญชี และรหัสผ่านที่ป้อนผ่านแป้นพิมพ์จะถูกบันทึกเก็บไว้ในรายงานไปยังแฮกเกอร์ เนื่องจากข้อมูลที่วิ่งอยู่ในเครือข่ายนั้นมักมีข้อมูลดิบที่ไม่มีการเข้ารหัสลับ แฮกเกอร์สามารถจะดักจับรหัสผ่านของทุกคนที่เข้าใช้งานระบบได้ไม่เว้นแม้แต่ผู้ดูแลระบบเอง ไม่ว่าผู้ใช้ใดจะเปลี่ยนรหัสผ่านไปกี่ครั้งก็ตาม แฮกเกอร์ก็จะได้รหัสนั้นใหม่ทุกครั้ง กล่องเครื่องมือแฮกเกอร์ เทคนิคการเจาะเข้าสู่ระบบยูนิกซ์ มีตั้งแต่วิธีพื้นๆที่ไม่ได้มีใช้เทคนิคอะไรหรือเครื่องมือใดเรื่อยๆ จนไป กระทั่งเทคนิคที่ซับซ้อน แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าพวกแฮกเกอร์เพียงแต่ใช้วิธีพื้นฐานง่ายๆ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ สนิฟเฟอร์ เป็นชื่อเครื่องหมายทางการค้าของระบบตรวจจับแพ็กเกจ เพื่อนำมาวิเคราะห์และตรวจปัญหาในเครือข่าย ตัวระบบ จะประกอบด้วยคอมพิวเตอร์ที่มีการ์ดเครือข่ายสมรรถนะและซอฟต์แวร์ตรวจวิเคราะห์แพ็กเกจ แต่ในปัจจุบันมีซอฟต์แวร์จำนวนมากที่มีขีดความสามารถระดับเดียวกับสนิฟเฟอร์ และทำงานได้โดยไม่ต้องพึ่งฮาร์ดแวร์เฉพาะ อีกทั้ง มีการแพร่หลายในแทบทุกระบบปฏิบัติการ ชื่อสนิฟเฟอร์ในปัจจุบันจึงนิยมใช้เป็นชื่อเรียกของโปรแกรมใดๆที่สามารถตรวจจับและวิเคราะห์แพ็กเกจได้โดยปริยาย จลาจลอินเทอร์เน็ต ในระยะเวลาที่ผ่านมา มีการลักลอบเข้าไปใช้เครื่องในศูนย์คอมพิวเตอร์ใหญ่ๆหลายต่อหลายครั้ง ถึงแม้ว่าบางครั้งจะจับได้ แต่ก็ต้องอาศัยความพยายามและเทคนิคในการสะกดรอย มีความยากลำบากกว่าจะทราบได้ว่าจลาจลเหล่านี้แฝงกายอยู่ในมุมใดของโลกของเรา มักจะเรียกพวกที่มีความสามารถเจาะระบบคอมพิวเตอร์ว่าแฮกเกอร์ ส่วนพวกที่เจาะระบบเข้าไปได้โดย มีประสงค์ร้ายเรียกว่าแคร็กเกอร์ พวกหลังนี้เข้าข่ายจลาจลอิเล็กทรอนิกส์ที่มักชอบสร้างความก่อกวนและความวุ่นวายหรือ ทำงานเป็นมืออาชีพที่คอยล้วงความลับหรือข้อมูลไปขาย ม้าโทรจัน โปรแกรมม้าโทรจันเป็นโปรแกรมที่ลวงให้ผู้ใช้งานเข้าใจผิดว่าเป็นโปรแกรมปกติโปรแกรมหนึ่งที่ใช้งานอยู่เป็นประจำ แต่การทำงานจริง กลับเป็นการดักจับข้อมูลเพื่อส่งไปให้แคร็กเกอร์ตัวอย่างเช่น โปรแกรมโทรจันที่ลวงว่าเป็นโปรแกรมล็อกอินเข้าสู่ระบบ เมื่อผู้ใช้ป้อนบัญชีและรหัสผ่านก็จะแอบส่งรหัสผ่านไปให้แคร็กเกอร์ ประตูกล แคคเกอร์ใช้ประตูลับ ซึ่งเป็นวิธีพิเศษที่เข้าสู่ระบบโดยไม่ได้รับอนุญาต ความหมายของประตูลับอาจรวมไปถึงวิธีการที่ผู้พัฒนาโปรแกรมทิ้งรหัสพิเศษ หรือเปิดทางเฉพาะไว้ในโปรแกรมโดยไม่ให้ผู้ใช้ล่วงรู้ แคคเกอร์ส่วนใหญ่จะมีชุดซอฟต์แวร์ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเจาะเข้าสู่ระบบตามจุดอ่อน ที่มีอยู่ด้วยกันวิธีต่างๆ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่พี่คะ เรารู้ความหมายมันไปแล้ว เรายังไม่รู้เลยว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง
สาเหตุหลักๆก็มีด้วยกัน 3 ประการนะครับ คือ 1. ด้านเทคนิค 2. ด้านกระบวนการ และ 3 ด้านบุคลากร แต่ก็มีการเจาะเข้าเซิร์ฟเวอร์เพื่อเอาข้อมูลออกมา ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่นิยม นอกเหนือจากการหาช่องโหว่ของเซิร์ฟเวอร์เพื่อเข้าไป งั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับ